สวัสดีครับพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับป้าดรถบัส
รถทีมงานเขาเจ้ายังออกมาหมดอยู่
ทีมงาน ใจเกินร้อยวันไปอยู่นี่ โอ้ มาหอดแล้วครับ
วัดบ้านโดดครับ
เอาคือมีโรงเรียนพร้อมในวัดไหม
เอาโรงเรียนวัดเนาะ
ที่โอ้งานใหญ่อีหลีเด้
พูดไปแล้วครับไปต้นวิมลชัย
พูนะ เฮาเฮาหาหม่องจอดเทิงบ่
เมน
เฮาสิลงไปเลยติเฮาจังได
ไปพุ่นบ่
โอ้พุ่นละพุ่นละพุ่นละ
อยู่ไส
<coughs> นำเขาเจ้าพุ่นละ
บ่บ่โมเมนต์บ่เฮาสิบ่โมเมนต์ไม่รู้คือเก่า
แม่น เออเฮาไปจอดพุ่นละหม่องเก่าพุ่นละ <laughs>
<laughs> สี่มื้อเลยเด้
โอ้ เฮาบ่ลงไปเฮาบ่ลงไป
ลงไปแล้วคือสิบ่มีหม้องอยู่ดอกมันเป็นทุ่งนาครับมันบ่มีห่มบ่มีหยัง
เออให้เราไปรถ
พุ่นเฮา
เฮาคงไปพุ่นก่อนบ่ รถบัสเขาเจ้านี่นี่ห่มนี่ห่มนี่
เดี๋ยวมันก็อันนี้เด้นี่
เออนี่จอดห่มนี่ก่อนจอดห่ม
จบกันบ่ มันกดดันเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ายังออกบ่หมดอยู่
หัวหน้าก็จักไปไปบุ
ฮะ ว่าเรา
เอานี่แล้วเอานี่ละ แล้ว
เอาเขื่อนแล้วเนาะ
เดี๋ยวเขาไปหาสถานที่ก่อน ไปหาหมองอันนั้นอันนี้ก่อน
เอาเขื่อนแล้ว
ไปหาหมองอันนั้นอันนี้ยังวะไปหาหมองไทย
ดับเลยแล้วเฮา พาพี่น้องเบิ่งถึงตัวมื้อนี้
เฮ้ยมือนี้
โอ้งานใหญ่ครับพี่น้อง
สุดยอดเลย
นี่
มีหอดพระพุทธรูปเอียงเกาะ
ไม้
ไม่
โบราณสองร้อยปี
พุทธนะ
พาพี่สิพาพี่น้องไปเบิ่ง
โอ้โห
ตอนนี้ก่อนบ่เฮา
เอานี้ก่อนตอนนี้ก่อน ขอใส่มงใส่แมสก่อน
พุ่นละยามบ่ายพุ่นละจังสิอาบน้ำบ่อาบง่ายดอก
เออ อาบอยู่ดอกอาบอยู่ดอกมัน
เมื่อวานนั้นยังอาบกันค่ำ
เดี๋ยวพี่น้องครับ ขออนุญาต
บาดค่ำ
แต่งเนื้อแต่งตัวจังไรกัน บ่สุภาพน้ำบ่สุภาพบ่ได้เด้ ไอ้พี่น้องใจเกินร้อยให้เจ้าตัวมันเสียหน้าเสียตาวงเฮาเด้ โอ้ย หน้าเป็นตาตัวพูดรถไม่ใช่ปอมาฮอดล่ะพี่ โอ้ย
เร็วครับ
เขาคือเร็วถึง
ถอยขึ้นมาคือเก่า
เจ้าบัดมนเขาไปยังไอ้เอ้ย เขาบ่ทันได้ล่ำเดี๋ยวนี้ไหม
สวัสดีครับพี่น้องครับผมช่องสารพลระเบิดเชียวครับพี่น้องครับผมช่องบน
เออ
เราที่เดิมครับ
พูดนะถ่ายถ่ายคลิปมา
ตอนนี้เราอยู่แล้วอยู่แล้ว
เราอยู่ที่
เราอยู่ที่วัดบ้านโดดครับตำบลบ้าน
ราชบันโดด
ตำบลโดด
ครับผม
อำเภอโพศรีสุวรรณ
โดด โอโพธิสุวรรณ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
เนี่ย
มาแล้วเป็นอย่างน้อรถทีมงานคอยสีใช่นอ มัน
รถทีมงานใจเกินร้อย
หาอย่าง สิไปเบิ่งบ่
บ่
บ่เขาสิไปหาหม่องอยู่สิเด้
เฮาจิบนี่ล่ะเฮาต้องมานี่ล่ะ
แต่สิได้อยู่นี่ได้คงสงสารน่ะเป็นตาอยู่เด้
หึ
คันคันคันมันมืดมือนี่เฮา
พุ่นบ่พุ่นบ่ พุ่นบ่
แม่นคันมันคันมันมืดมือเฮาก็เป็นตาอยู่เด้ เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับอำเภอพิบูลมังสาหารครับ
เฮา โอ้รถเพิ่นเป็นหยัง
เขาจะมาหอดพี่น้อง
รถเพิ่นเป็นหยังเนาะ โอ้เพิ่นซ่อมรถไว้ล่ะ
เด็กกันหน่อย
ซ่อมรถ
ได้ไหมครับ
เป็นอะไรครับ โอ้ได้สตาร์ทใหม่โอ
ไดสตาร์ทให้ม่บ่ครับ ครับได้สตาร์ทค้างแล้วมันไหม
โอ้
โอ้โหเทตื่นเลยใหม่
ทีมแอดมินเรามาถึงแล้วนี่ไง
หอดแต่หึงเนาะอันนี้อันนี้ก็มาหอดไว้
โอ้ อันนี้ก็ไวเกิน
อันนี้ก็ไวไว
อืมตันไปเอารถเข้ามาไปว่าไอ้ไทยให้
เอารถเข้ามาผู้ใดนี่ขึ้นขึ้น
แม่นพี่พี่พี่ เดี๋ยวตัวสี บ่ทันเพิ่นเด้
ฮะท่านไผ
ห่วยเสื้อไอ้พี่พี่ว่าถอยหลังเขาไปเลย พี่น้องเฮาตอนนี้พวกเฮา สวัสดีครับ <laughs> เอามันคนหลายกล่องเนาะ ฟื้นแล้วไปเดี๋ยวนี้ท่านละมีสติไป โอ้ยกินข้าวกินน้ำเลยเด้อ มาพี่น้องเฮา มาแล้ว เอาหน้าเขาเลย นั่นละช่องนั้นละ แม่นครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ ตรงเข้ามาเลย แล้ว เสียอีกนิดนึงอีกนิดนึง อ๋อพอสำนี่ละ เรียบร้อยครับพี่น้องเฮา พูนนะข้างล่างพุ่นเป็นนั่นมองตั้งเวทีครับ พุ่นนะ เห็นร่องรอยอยู่พุ่นนะครับ พี่น้องเลี้ยวลงไปสิพ่อสังกะสีเนาะ สังกะสีพูนเขาเจ้า
ขอบคุณฮ๊อดดี้มากๆครับ
ครับผมเสียงเขาเจ้าล้อมบริเวณงานครับพุ่นนะ พุ่นนะ น้ำแม่นเบิดเลยครับพี่น้องครับ
โอ้ยสุดใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยบ่ครับเมื่อคืนนี่โอ้
ใจเกินร้อยเลย
ใจเกินร้อยใจเกินร้อยขึ้น <laughs> เนี่ย <coughs> ขึ้นนี่ละขึ้นนี่ละ ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว อาเท่า
เห็นผมเห็นแต่มินแม่คนนางซ่อมอยู่ นั่งยังไหน อาบน้ำไปดิ
อาบแล้วค่ะ
เอาเมื่อวาน
ปัดคนบ่มาแต่กล่องมาแม่กล่อง
จำแปะด้วย
กินข้าวกินน้ำไหมเด้อแอด
วี
มีคน
อาบน้ำแล้วบ่ค่ะ
มีคนไม่อาบน้ำอยู่ข้างในด้วยนะครับผม
ฮะ อาบแล้วครับ
เอ้าอาบแล้วบ่
แมนว่านคือกัน
ไม่เถีย
ว่านคือกัน
อาบตั้งหมู่บ้านนี่ไหม
คือกัน
อ๋ออยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่นี่ค่ะ
สำรวจแล้วบ่
สำรวจแล้วค่ะโอเคอยู่ค่ะ
โอ้บ่
ห้องอาบน้ำไหม
ห้องน้ำคือคือห้องน้ำ
ห้องอาบน้ำโอเคอยู่ค่ะแต่ว่า
ห้องส้วมบ่ปานใด มาตามนั้นแหละเข้าใจอยู่ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วหลายคืนนะครับทุกคนต้องเข้าใจนะครับ
เพราะว่างานมันงานมือแรกมันเป็นงานมือสุดท้าย อืม
โอ้
พี่ต้นแล้วคือสิได้มองครับ
อืมจักดอกกระแดด
<laughs> เราบอกเขาไปก่อน บอกสูง
อันงานอยู่ไสครับมื้อนี้ครับ
อยู่ สกลนครครับ
โอ้ฮะ ป๊อด
แล้วกลับมาอุดร
เราก็มาอุดร
อุดรแล้วไปหนองคาย
โอ้ยโดดไกลคือกันกับเฮา
โดดคือกัน
หนองคายแล้ว
พ่อมันกัน
หนองคายแล้วโคราช
โอ้ หนองคายโคราช
เนาะ
อันนี้วัด
หนองจาก
ต่อกันเลยใช่ไหมครับ
ครับต่อ
มูบ่ได้เดิน
โอ้โห
ห้องห้องต้องเดินทางเด้กันไปเนาะ
นี่ไม่เดินแล้วครับต่อวันต่อวันวันต่อวันเลยเนี่ย
ป๊อดโหดอีหลี
แบบเหยียบกันแบบ
โอ
ต่างคนต่างไป้ไม่ต้องคุยกันเลยอะ
ครับให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ
<laughs> ให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยงานโดดคือกันครับพี่น้องครับ
พ่อบันกันว่าที่ของ
ป๊าดโถ หนองคายโคราชวันต่อวันโอ้โหด
แล้วก็ไปบึงเออบึงกาฬอีก
บึ้ง
บึงกาฬช่วงนั้นมันติดต่อกันใช่ไหมจากจากอุดรไป
ครับ
ครับ
บึงกาฬแล้ว
ครับ
เอาไปโซน
หนองคายมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
โอ้เข้าเจ้าแค่เนี่ยเป็นโซ้น
โอ
เออ
บางเทื่อเข้า
อ๋อเฮาก็เป็นถือว่าเป็นโซนอยู่เด้นี่
นี่
แม่นแม่น
นี่เขาว่าติดค้างตั้งอะไรโควิดวะ
โอ้แม่น
ติดค้างโควิดสกลนะ
ครับ
ติดค้างโควิด
ครับ อ๋องานตั้งตั้งแต่ติดค้างโควิดป่ะครับอ๋อ
ครับติดค้างโควิด
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนี่
ยังเลยรอช่างไปเอาไปเปลี่ยน
โอ้ โอ้ครับ <laughs>
เหลือคันเดียวใช่ไหมครับ ครับเหลือคันเดียวเนี่ย
เหลือคันเดียวที่อยู่ผมเห็นรถออกไปหลายคันแล้วครับ
ครับหลายคัน
โอ้เอาเอาเป็นกำลังใจทีมงาน
ทีมงานไปหมดเลยใช่ไหม
บอดบอยนำครับผม
ครับไปหมดแล้ว ได้ ได้ไปหมดแล้วทีแรกไม่ไปหัวหน้าโทรมาด่า
ทีมงาน ใจเกินร้อยครับ
ว่าจะไปตอนไหนว่าไม่ใช่ใกล้ๆเหรอ
โอ้ไกลอีหลีครับ
ไม่ใช่ระยะทางสี่สิบโลอ่ะ
นู่นนะ
อัดกันไปแล้วครับ
อัดรถสามคันอ่ะอัด
อ๋อทยอย
มาแต่
แมน
มันต้องอัดแล้ว
เฉลี่ยเฉลี่ยกันแมน
ก็ใช่
เฉลี่ยกัน
แต่เนี่ยมันก็ว่าทันเนาะ
โอ้โอเคครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานใจเกินร้อยครับ
มันมันก็จะรอรอไปคันนี้เนาะบอกจักจะเสร็จตอนไหนก็ไม่รู้ช่างเราก็ไม่รู้ว่าจะได้เปลี่ยน
แมนครับมันโอ้ยเอาเอา สู่ต่อไปครับมันก็เกิดขึ้นได้ครับเหตุสุวิสัย เดี๋ยวจะในพอกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
หัวหน้าโทรมาด่า